สวัสดีชะนีไทย วันนี้พัชจะพาทุกคนไปเที่ยวชมงานอาร์ตที่น่าสนใจ โดยเราเดินทางกับรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT เลือกลงสถานีสามย่านทางออกที่ 2 ก็จะมาเจอกับอุโมงค์เชื่อมมิตร ทางที่จะเดินตรงไปสามย่านมิตรทาวน์ก็จะเจอกับกิจกรรมงาน painting งานอาร์ตที่ทุกคนสามารถร่วมกิจกรรมได้ โดยเริ่มแรกจากการลงทะเบียนทางขวามือนี้เพื่อรับปากกาเมจิก พอลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เลือกหาพื้นที่ที่คุณสะดวก เพื่อที่จะโชว์ผลงานศิลปะของคุณเองต่อชาวโลก ภายใต้คอนเซปต์ ภาพวาดเมืองในฝัน รับชื่อเต็มคือ Masterpiece Painting Gallery มาคิดขีดเขียนเขียนภาพวาดเมืองในฝันของทุกคนได้เลยค่ะ แน่นอนว่าผลงานของคุณจะกลายเป็น Masterpiece กับพื้นที่แสดงผลงานยาวถึง 43 เมตร อย่าลืมแวะมาเช็คอิน แวะมาชมนิทรรศการนี้กันได้ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 20 กันยายน 2568 เวลา 10 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่ม และเท่าที่พัดได้เดินชมงาน ก็สังเกตว่า ผลงานของแต่ละคนไม่ยั้งมือให้กันเลย แล้วก็ยังมีพื้นที่ว่างให้ทุกคนมาต่อเติม ภาพวาดเมืองในฝันที่ทุกคนจินตนาการไว้ เพื่อโชว์ให้กับสายตาชาวโลกได้รู้ว่า คนไทยเก่งไม่แพ้ชาติใดจินตนาการเยอะไปหมด ต้องขอปรบมือดังๆให้กับทีมงาน Frasers Property ประเทศไทย และศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์สำหรับกิจกรรมดีๆ น่ารักน่ารักแบบนี้ ถึงแม้พัดจะวาดรูปไม่ค่อยเก่ง แต่สถานที่นี้เหมาะกับสายเช็คอินมากๆ แวะมาถ่ายรูปกันเยอะๆ แวะมาให้กำลังใจเพื่อนๆน้องๆกันนะคะ ครั้งหน้าพัชจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ ทางช่อง YouTube พัชเจอนี่ แล้วพบกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ